สวัสดีค่ะครูพิมพ์นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะเจอกันค่ะคลิปที่ 15 แล้วนะคะวันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ 11 ข้อที่ 5 และข้อที่ 6 ค่ะคุณครูจะเฉลยเลยนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะจำนวนเต็ม 7 เศษ 11 ส่วน 18 ค่ะกับจำนวนเต็ม 7 เศษ 13 ส่วน 27 ค่ะ เรามาดูค่ะว่า ตัวจำนวนเต็มเหมือนกันหรือเปล่าจำนวนเต็ม 7 เหมือนกันก็คือ 7 เท่ากับ 7 นะคะเราถึงจะเปรียบเทียบเศษ 11 ส่วน 18 กับเศษ 13 ส่วน 27 ค่ะ ไม่มีแม่ 27 ใช่ไหมคะหนูก็ต้องสร้างขึ้นมาค่ะ เรามาดูเลยค่ะเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะดูที่แม่ 18 แล้วก็ 27 ค่ะมีอะไรบ้างที่มีผลคูณเหมือนกันค่ะ เราจะต้องทำส่วนให้เป็น 54 นะคะข้อนี้จะต้องทำส่วนให้เป็น 54 เราจะต้องดูที่ตัวส่วนเป็นหลักนะคะเศษ 11 ส่วน 18 ค่ะเท่ากับใช้วิธีการคูณเข้านะคะ เศษ 11 ส่วน 18 ค่ะใช้วิธีการคูณเข้านะคะโดยดูที่ตัวส่วนค่ะ18 อะไรถึงจะได้ 54 คะ18 คูณ 3 ก็เขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนจับคูณกันเลยค่ะ11 คูณ 3 เท่ากับ 33 18 คูณ 3 เท่ากับ 54 ค่ะและ เศษ 13 ส่วน 27 ค่ะใช้วิธีการคูณเข้านะคะดูที่แม่ 27 ค่ะ 27 อะไรถึงจะได้ 54 27 คูณ 2 ใช่ไหมคะก็เขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะจับคูณกันออกมา 13 คูณ 2 เท่ากับ 26 ค่ะ 27 คูณ 2 เท่ากับ 54 ค่ะส่วนเท่ากันแล้วเราก็ทำการเปรียบเทียบเลยนะคะซึ่งค่ะเศษ 33 ส่วน 54 และเศษ 26 ส่วน 54 ค่ะตัวส่วนเหมือนกันเราก็ต้องดูที่ตัวเศษ 33 และ 26 ใช่ไหมคะเราก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ แสดงว่าเศษ 11 ส่วน 18 มากกว่าเศษ 13 ส่วน 24 ดังนั้นค่ะจำนวนเต็ม 7 เศษ 11 ส่วน 8 มากกว่าจำนวนเต็ม 7 เศษ 13 ส่วน 27 ค่ะ ตอบค่ะ จำนวนเต็ม 7 เศษ 11 ส่วน 18 มากกว่าจำนวนเต็ม 7 เศษ 13 ส่วน 27 ค่ะเราไปดูข้อที่ 6 กันเลยนะคะ ข้อที่ 6 ถ้ามีลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็ต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละก่อนนะคะก็ โจทย์มีอยู่ว่าเศษ 15 ส่วน 4 กับ จำนวนเต็ม 2 เศษ 5 ส่วน 6 ค่ะเราจะมาแปลงเศษ 15 ส่วน 4 เป็นจำนวนคละกันนะคะโดยวิธีการหารค่ะ 15 เป็นตัวตั้งค่ะ 4 คือตัวหาร 4 อะไรได้ 15 คะ 4 3 เป็น 12 ค่ะลบกันออกมา ก็จะได้เป็นจำนวนเต็ม 3 เศษ3ส่วน4นะคะ เราจึงเปรียบเทียบค่ะจำนวนเต็ม 3 เศษ3ส่วน4กับจำนวนเต็ม 2 เศษ5ส่วน6ค่ะ พบว่าจำนวนเต็ม 3 มากกว่า 2 นะคะ แสดงว่าจำนวนเต็ม 3 เศษ3ส่วน4มากกว่าจำนวนเต็ม 2 เศษ5ส่วน6ค่ะ ดังนั้นค่ะ เศษ15ส่วน4มากกว่าจำนวนเต็ม 2 เศษ5ส่วน6ค่ะ ตอบค่ะ เศษ15ส่วน4มากกว่าจำนวนเต็ม 2 เศษ5ส่วน6นะคะ มาดูการบ้านเลยค่ะ การบ้านนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 11 ค่ะ ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ